กากจริงๆ แค่ยิงตรงๆยังไม่โดน ต่อให้เป็นเป้านิ่งก็เถอะฉันว่าพลาดอยู่ดี เล็งขวาอีกหน่อยดีไหม
ไม่ซ้ายหัวใจกว่าเดิมอีก
ทำกลิ้งเลยวะ ไม่ว่าจะใช้อะไรยิง มันต้องเล็งได้ห่วยที่สุดในโลกแน่ๆ หรือไม่ก็ห่วยที่สุดในจักรวาล หรือต่อให้มีพลังวิเศษ ก็คงไม่เทพอะไรขนาดนั้น แบบนี้เราชนะแน่